กราบสวัสดีน้องๆ Blox Fruits ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวเยติถาวรนั่นเองนะครับทุกคนที่จะตึงขนาดไหนครับถ้าเราเอาเยติมาเล่นเซตนี้นะทุกคนนะแล้วก็ล่าค่าหัวเนี่ยมันจะง่ายไหมนี่ก็พี่จะใช้เป็นหมัดก๊อตแล้วก็ผลเยติแล้วก็ดาบมังกรที่ติดไฟแบบนี้นั่นเองครับบอกน้องๆโอ้โหพี่บอกเลยว่าโคตรแรงนั่นเองครับหรือล่าค่าหัวได้แบบชิวๆไหมครับทุกคนนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
Wow.
แต่ค่าพลังนะครับพี่ก็จะเป็นนะครับนี่เป็นผลปีศาจนะครับ ไม่ใช่สายดาบสายอะไรนะทุกคนนะดาบเรากับกีตาร์เราคงจะไม่มี damage นะ ก็จะโหดตอนที่เราแปลงร่างนั่นเองนะครับน้องๆ แปลงร่างไว้เลยทุกคนโอ้โหมันไกลอยู่ โอ้โหเหี้ยเปิดเผาด้วยเวน
Three, two,
อย่างนี้ก็วิ่งตายหาดิ
one.
โอ้ มันเกือบตายน่ะ ตายไปดิ อุ้ยเอาเรื่องโปก็ตายได้ทุกคน
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เยติเล่นง่ายทุกคนก็เล่นประมาณนี้เลยโคตรโกงครับน้องพยายามเรา skill ZX spam มันไปก่อนนะครับ พอเรา combo ได้เนี่ย combo ได้ทุกคนนะครับเราก็สามารถที่จะ กด skill C แล้วต่อด้วย F ได้เลยครับทุกคนมันก็เหมือนว่า เป็น skill ที่ปิดชีพนั่นเองครับไปแล้วล่าสุด 9.5M ไปแล้วน้องเห็นไหมเถื่อนจัดเลยเยตีเนี่ยเมื่อกี้มันไปฆ่าคนอื่นมานะครับ ถึงเวลาโดนฆ่าเป็นไงนะฮะ หาใหม่แล้วเซิร์ฟนี้มันไม่มีใครมาให้เราฆ่าเลยวะพวกเราเลยวะ เฮ้ยเราเห็นสองแล้วใหม่แล้วเว้ย ทำอะไรกันพวกเองอ่ะไม่มันตีกันอยู่มันตีกันอยู่ last shot เลยจังหวะนี้ ตำจับ last shot
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของ พี่
last shot โอ้โหเอ้ยเอ้ยเผาสกายเอ้ยเอ้ยรู้สึกว่ามันปรับใหม่เผาสกายอ่ะ เปิดมาก๊อตเราก็ต้องถอยมาอย่างเงี้ยทุกคนนะ เราต้องดูคู่ต่อสู้โดยดีนะว่าเขาจะใช้อะไรทุกคนเห็นไหมไอกีตาร์แล้วก็หลบมาได้ทุกคน นี่เห็นไหมโยกมันลนมันลนเองอ่ะ มันลนมันลนทำไม ตายนะโอ้โหดูดิค่าหัว ล่าโคตรง่ายทุกคน โคตร โคตรเก่งอ่ะเยติโคตรเก่งน้องแนะนำซื้อเลยของมันต้องมีจริงๆดูดิทุกคนโอ้โหตา คืออย่างแรก skill เราแค่ spam Z ไปอย่างนี้ครับน้องๆแล้วก็ X ไปก่อนนะครับ ต่อให้เลือดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วต่อไปก็กด skill C แล้วก็ V ได้เลยนะครับ ค่อนข้างตึงอ้าวเล่นด้วยน้อง พี่ครับพี่ครับผมเล่นด้วยดิ พี่ครับพี่ครับพี่ครับ นี่ ล็อกเข้าไปล็อกล็อก ตีตีโฮ เฮาอ่ะเฮาอ่ะดูดิค่าหัวมันสอง
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้ยังตึงเลยน้องโอ้นี่คือเป็นผลที่ค่อนข้างแนะนำพี่แนะนำให้เล่นนะรีบเล่นเอาไปล่าค่าหัวนะโหดกว่ามังกรนะทุกคน นี่ค่าหัวพี่ขึ้นง่ายๆเลยพี่ก็ไม่ได้ค่อยล่าไม่ค่อยได้ทำคลิปล่าทุกคนและตอนนี้พี่ก็มาทำเริ่มจะมาทำคลิปล่าทุกคนแล้วก็ฝากกด Subscribe พี่ด้วยครับน้อง อ้าวดูเห็นไหมเราเปิดสแกนไฮคีไหมฮะเราเจอคู่ต่อสู้แล้วทุกคน เราเจอคู่ต่อสู้แล้ว นี่ไงนี่ไง จับทุ่มแล้วเราต่อด้วยเอกแบบสบายครับมันไม่ต้องไปเล่นอะไรง่ายๆเห็นไหมได้ค่าหัวแล้ว
Wow.
แป๊บเดียวครับทุกคน โอ้โหได้ค่าหัวโคตรง่ายเลยเยเตียเนี่ยไม่ต้องแปลงเข่าด้วยซ้ำนะทุกคนนะ เป็นไงตึงไหมน้องพี่ยังไม่ได้มีโอกาสใช้ดาบที่รุนแรงของพี่เลยนะทุกคนเห็นไหมกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว นี่ไง นี่ไง แล้วก็ต่อด้วย F ครับอย่างนี้เลยครับน้องๆดูดิเนี่ยตัว F ต่อได้แซบ combo โคตรง่ายนะไม่ต้องเล่นอะไรยากเลยทุกคน นี่ตีธรรมดาไปแล้วก็กด X ไปนะทุกคน เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยคู่ต่อสู้ของเราอ่ะ ดูดิ อันนี้ชิวๆมากเลยทุกคน X เฮ้ยรู้สึกว่าจะใช้โบได้เนี่ยมันเนี่ย ทำไมไม่ตายวะ อ๋อเผามังกรเหมือนกัน เผามังกรมันสะท้อนทุกคนมันค่อนข้างถึก โอ้โหตึงอะเนี่ย สแปมไปก่อน หนึ่งดอกเอาเก็บ พอเจอผลพวกนี้นะครับให้เรา อันนี้นะครับทุกคน เรียบร้อยครับจบ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ผลข้างผลเพชรให้เราวิ่งออกระยะมันทุกคนมันจะได้เล่นง่ายๆนะทุกคน เราก็เผ่ามังกรเหมือนกันนะครับ ก็เผ่ามังกรมันจะโคตรอึดเลยทุกคน อันนี้จะสังเกตว่าพี่ตีไปตั้งหลายครั้งนะแล้วไม่ตายนั่นเองนะครับ มันจะท้อน damage นะอันนี้น่าจะเรียกสายสะท้อนนะทุกคน โคตรถึกเลย โอเคก็ถ้าชอบก็กดไลค์พี่หน่อยนะครับน้องๆพี่จะขอบคุณมากเลยทุกคน ดูให้พี่แล้วกดไลค์ให้หน่อยแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันนะคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย